ถิ่นเอกอุดมเทพรังสรรค์รม พรหมพร สมุทรสาคร โรจน์เรืองสุนทรธานี หลักศิลป์ถิ่นไทย ชนทั่วไปน้ำใจอารี และล้วนมิตรมวลมากมี แย้มยิ้มด้วยดี มีสัมมา ข้าวในไรนา พืชพันธุ์ธัญญา คราคร่ำอีกปลาในน้ำที่ส่งผลนำเงินตรา ประชาร่วมใจ นำให้ถิ่นไทยชื่นตา ถิ่นเรา นี่นาสมบูรณ์สุภาชวนใฝ่ วันเด็กปีนี้กองทัพเรือภาคที่ 1 มาจัดงานที่ริมเขื่อน มหาชัย ท่าฉลอม เวลา 7:30 น. ขอบคุณค่ะ